พันกีบเอาเลย
เอ้ยเอาเลยเฮ็ดหยัง
ฮะ
เอ้ยเอาสลัดห้าพันนี่สองมัด
เออเอาไปเอาไปแถมมังหุงให้พร้อมนี่เอา
บ่มาคุ้งเอ้ย
ห่านบ่เอาบ่เอาเลยใช้ธงให้เรา
ซอยนี่
เออ โอ้มื้อนี้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยมานั่นแหล้ว
เอ อ เต็มที่เพิ่นว่าเพิ่นแก้หกโตเพิ่นว่า
เออเต็มที่
เออแสดงว่าคนเวียดบ่บ่มักบ่ได้มังหุงนี่เนาะ
ตำก็มีหมูบ่มีหมู
เออมากล้วยได้ครับมากล้วยได้ เออเมื่อกี้ นางเอกนางเอกประจำช่องหมอจิตเหรอ <laughs> เออน้องสาวมีนาบ่ เออเดี๋ยวมินี่ไงก็เอามาเป็นโม <laughs> ปีหน้ากะ อ่า เว้าได้เว้าเกี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเอาสบายดีเด้อทางนี้ โดยโดยอ่า <laughs> มือแรกมือแรกพี่น้องเนาะ
แรกแหกมาก็มากับสายฝนเลยนะ
อืม อ่ะทางนี้กำลังทอด
ทอดไก่ฮ้อนๆเด้อ
มามามาซื้อกับข้าวตอนเช้านี่มันจังบ่ยากอ่ะ เฮ็ดรถนี่ เออ
ลูกลูกขาร้อยครบกินอยู่
อืม
สามโลเช้า
อ่า
เราบอกว่านะว่าใช้คุณเมื่อเอาเงิน
อ่ะคนก็ยิบไปเลยได้ มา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 พอมามา เนาะ
เพิ่นแล้วก็เพิ่นทางหาเงินแล้วมันเขาเห็นเพิ่นแล้ว
อ่าสบายดีป่ะจิต
สบายดีสบายดี
น่ะขอยยันแต่พ้นว่าอยู่ถือคอยปอกแปกปอกแปกอยู่เลย
พ่อเขาจะเกลือเด้อขันเสร็จเขาไม่ได้นะจะให้เขาตัวไหมเขาให้ตะเกียบอยู่ เขาเอาเงินมาให้
ยังไงงัวนะ งัวตัวไหน
หน่อยแล้ว
น้อยสองตัวนะขายไปสอง
ขายอยู่ขายว่าอย่างเงี้ยของเขาเลี้ยงมันมันมาเลี้ยงเขา
พอขายไปเขาไปชื่อเขาบอกขาย
อ่ะไอ้ว่าของขายนะ
เขาเป็นเงินบ่
งอนหัวแตกนี่ ไอ้บอกขายควาย
ใจเย็นๆใจเย็น
เออเขาบอกเขาไปเบิ่งพระเจ้าอีกเออ เขาบอกเอาดอกงัวแล้วนะเออ
เขาไม่ว่าบอกขายเขาขายอยู่แต่ไหน
แล้วตัวของเราบอกขายแล้วก็ตัวตัว
เขามันนับบอกขายแล้วเราอยู่ไรเพลง
ขายเขาบอกว่าเขาขายเขาขายทุกคนรับบอกแค่แล้ว
ตัวไหนเราให้ได้ตัวสองล้าน
โอ้ก็ดูแต่เด็กขาย
สองล้านบ่ สองตัว
ตัวของเรา
บ่แล้วตัวหนึ่งสองล้านบ่หมดเลย
บ่ขายตัวนี้ตัวมันไม่เห็นไง
ขายมันดูเขาขายขาย
เอาเงินเอาขายตัวนี้
ฮะ เอาไปเบิ่งเห็นเขาว่าเพื่อต่อแล้วก็หาแก
เมืองในครัวมันหล่นทีมกันเนาะโอ้ย
บ้านทำพระ เอาไปลงอยู่หันคืนนี่มาฮอดแปดโมงมันทำ
อืม
เดี๋ยวลงไว้อยู่หันบอกว่ามันมีสวนอยู่หันนะ เออ เขาเขามาบ้านทำมันยากบาด เออเออเขาบอกมายามไหนกันโทรหาไปเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อมาทางนี้นะเด้อ สามอย่างสี่อย่างสามอย่างสิบห้าพันบาทนี่
สี่อย่างสิบห้าพัน
สี่อย่างสิบห้า
แถมไปเลยอันนี้
อ่ามักหุ่งแถมแถมให้กับพัก
แม่น
มากล้วยห้าพันกีบ
จากวีสิบเรือเรือวีห้า
อ๋อเนาะ
ได้กันจ้องบ่จีพี่น้องเอ้ย
ได้คันจ้องบ่จิตเพิ่น
ฝนตกห้ำ
จังชาตินะพอแห้งโต๊ะหนึ่งเก็บไปแล้วพี่น้องเนาะยังเหลือเท่านี้
ขายไปแล้วเนาะเหลือเท่านี้ล่ะ
โอ้ยเสียดายอ่าบ่ได้ทายตอนขายพี่น้องเอ้ย
สุลมุนแหงบ่มีคาตั้งกล้อง
อ๋อโต คักก็เลยบัญญาเพิ่นมาหุบบ่ว่าขายเล่ได้จ้ะ ขายอ่า อ่าลำไยมัดสิบพันมาขายมาหา
เหลือ
<laughs> เล่อย่างเดียว
เลเลย
มาเด้อมาที่นะเด้อ
สี่อย่างสิบพัน
สิบห้าพันกีบกองอายะในโต๊ะนี่สิบห้าพันกีบ เลเด้อเลเด้อ
สี่อย่างสิบห้าพันกีบนี่
<laughs> เลเล
เออแล้วลูกค้าก็สิเมื่อนี่
ขายเลย
เอ๊ะมาละดิมาเด้อสี่อย่าง
อย่างอื่นขายเบิดบ่ขายแต่แม่ค้าก็พ่อค้า
ตายแล้วเนาะ ข้าวรีบจกย้อนเสียงไม่ค่าก็พอข้าเอิ้นเนี่ย
เออ อืม
เบิดดีหอกันเลยไม่เดียวเด้
อืม
เออบ่มีผู้เมาให้อยู่บ่นี่เนาะสี่อย่างสิบห้าพันเนี่ย
เป็นอย่างเดียวพี่น้องเนาะ
ยังสาม สามอย่างสี่อย่างเนาะ
ชาวบ้านเพิ่นก็มาขายกบขายเขียดเบิดแหละพี่น้องเนาะ อ่าจังไดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย นี่ลงมาตลาดนัดมื้อแรกก็ถือว่า ได้ขายดีขายมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าชาวบ้านเพิ่นก็อุดหนุนซอยอยู่แต่ว่าทอดขาไก่เนี่ยทอดบ่เบิดพี่น้องทอดประมาณสองโลเลยเนาะ
พอได้ขาย มันฝนตก สามโล ประมาณสามโล
สามบ่ เออว่า สิบห้าพันสิบห้าพันแม่
เลเดอสี่อย่างสิบห้าพัน
เบิดนี่ เบิดนี่สิบห้าพันกีบเอาเลย
เอาแม่แม่
บ่มีนะมีก็ซื้อ
<laughs> มีกระสือหน้าเล่ให้เลยนี่ ยังมากล้วยวีหนึ่งสลัดสองหมัดแล้วก็หมักหุ่งเนาะพี่น้องที่จริงนะ
เฮามีอยู่ยังอยู่เฮาว่าอยู่
วะ
บ่บ่ซื้อกล้วยก็ซื้อเด้ออื่น
เออซื้อแนวอื่นเขาก็
ซื้อผัก
ลดราคาให้คือเก่าเลยน่ะ
ห้าพันกีบเอาห้าพันกีบเอาเลย
เจ๊กได้มันหูกัน
เออนะแล้วมันคงเคยจะมี
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวเห็นว่ามันขายเรื่องไม่หมดจริงนะ
อืม
เลอย่างเดียวนะตอนนี้
ใหญ่ครับ เดี๋ยวเอิ้นทะเลมาบัดเบิดหรือเปล่า
เบิดเลยเขาเจ้าเมื่อมาแล้วทั้งคนขายคนซื้อเนาะพี่น้องทางนาเก็บมาแล้ว เหลือแต่ทางแถวแคมทางแล้ว
สิบห้าพันสิบห้าพันเบิดนี่สิบห้าพัน
สี่อย่างสิบห้าพัน <laughs> เลสุดทางนะมัน
เบิ่งกัน
เหลือแค่นี้เลย สี่อย่างสิบห้าพันสี่อย่างสิบห้าพัน
ไปเลย มาเลยบอกได้เลย
เออเด้อเฮ็ด
เละยังเละวะ
เฮ็ดเฮ็ดให้ได้ยามแล้วบัด เอาเลยทำนี่โว้ยยิ้มไปเบ้ยยังเดือ
นี่เว้ยบ่
งามปะคะอืม
ทำนี่นะ เนาะเอาได้เนี่ย
เละทบเคิงเลยนะ
อืม
เละทบเคิงเลยนะ
จะได้ทำได้ขายเบิดไว้เนาะ
เอาเอาอันกำไรหน่อยขายง่าย
เอาใครกลัวของเขาอ่านเบิ่งไปเด้อ
ขายง่ายกำไรหน่อย
คนเมื่ออีกบ่แห้งว่ะ
เออ
ได้อยู่มันก็ใครกลัวเขาปลาไว้
เออเอาเกลือมา
เนาะผักหญ้าค่ะทิ้งก็พอได้ลดอยู่เฮาปลูกเองเฮาไปซื้อ
บ่ได้บ่เจียบเงินน่ะบ่ได้ติ
เออสิบห้าพันกีบ
สิบห้าพันกีบเด้อ สี่อย่างสิบห้าพันนี่นะแม่
อืม
เอา
อย่างก็ละว่าอย่างก็
เราว่าไว้ให้ลูกหลานซื้อของขนมได้ซะเงินไปหน่อยแล้วนะ
เออ
ใกล้ได้บัดนี้ได้ใกล้ได้
อืม เมื่อกี้ก็จะเก็บแล้วป่ะ
เอาไปส่งมึงดูทางนาเป็นอะไรเนาะอันนี้ก็เก็บ
จะเก็บแล้ว
บ่
เลยเลยนะ
มันคือบ่แน่แหละที่
พัดส่งเขาจะไปปิดอะไรบ้าง
จังว่าเด้อ
เอาไปไว้แล้วเนาะ นะหัวรถนะ เฮ้ยหอยหมากงามเนาะ
ตากนางอันนี้มันแข็งตาก มื้อนั้นชื่อแล้วมันตก เดี๋ยวจะตากเด้อคันมีตู้เย็นเลยใส่ตู้เย็น มันบ่มีแล้ว บ่มีก็ ห่อยไว้ มันสิแข็งอืม
ถ้ามีนาอยู่อยู่ใกล้ก็อิ่มแล้วเนาะเนาะ
แม่นได้กินแล้ว
อื ม พักกันเลย
แม่
ตะกี้เมียบ่ได้มักได้พอเพิ่นได้กินแล้วป้อญาติกันว่านี่
คอยไว้มัก
เออ ตุ้ยข้าวเหนียวมันฮ้อนเนาะป้านะ
สองเส้นก็อี
อืม ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้นี่
ตัวนี้แห้งแซ่
เออตัวนี้แหละนี่พากันเว่ากับข้าวเหนียวนะ
ทุเรียนหน่อยทุเรียนหน่อยได้เถอะกินแล้ว ชายผักมาให้
มือผักเมื่อแน่วันนี้
ลองลูกนี่
เก็บเมื่อไหร่ บ่เป็นยังเนาะพักกับเมื่อส่งแม่ค้าอยู่บ้านต่อ
ยังนี่เพิ่นกำลังสิหาออกมานี่
เจอเพิ่นก็แหว่แล้วติ
อืม
แหว่เด้อแหว่เด้อ
ไปเรียกแล้วบาทนี้ได้
ไปจังได๋มื้อนี้
ว่า ทางเบิ่ง
ท่านได้ชื่อเขาสิชื่อหมู่วัดยันหมู่ให้นะเมื่อป้า
อืม
เบิดบ่
สองถ้วยสิบห้าบาทนี่เอาเองครับเฮ็ด
สี่อย่างสิบห้าเด้อ
เนี่ย สี่อย่างสิบห้าพันบาทนี่เอาไปเลย
สี่อย่างสิบห้าพันเลยเด้อนี่
อืมเบิดนี่แหละสิบห้าพันบาทนี่เอาเฮ็ด
กล้วยทั้งสลัดมังหุงเอาแม่แม่สิบห้าพันนี่น่ะตำมังหุงกินกับสลัดนี่ เออเอานะแม่แม่
อืม มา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 
มากล้วยพร้อมได้นี่ค่ะ
ชี้ซอยชี้ซอยเฮงหาบแลนเนาะ
ในร้านเนาะมันกับเบิดไว้เนาะ
คือสั่งแก้วทำนองพอเบิ่งข้างๆ
อืม
โอ้ยเสียดายเลยแต่ขาไก่เพิ่นสั่นน่ะทอดแล้วก็หมดแล้วเนาะ
เก็บแล้วทางไหนเก็บแล้ว บ่จิต อืม ถ้าพอแล้วก็แป๊บเดียว มาเลยมาเลย <laughs> มาไม่ตู้มาจะเฝ้าเมือจะเฝ้าเมือมาทางนี้ก่อนสิบห้าพันกีบสิบห้าพันกีบ
ต้อมเขากันในตัวนี้
เออได้สี่อย่างนี่เด้ดิ ผักมังหงมะกล้วยสิบห้าพันกีบเออ เนาะ
เดี๋ยวว่าชิมาชื่อมันง่ายเชยตัวอยู่เห็นอยู่
เบิดแล้ว มื้อหน้าเด้อ มื้อมื้อใดบัดนี่วันวันจันทร์พุ่นบ่บัดนี่คือวันอังคาร
สักวันไหนถ้าฝนตกเต็งก็บ่มาเสียประกันภัย
วันอังคาร อ่านะเนาะ ฝนนี่จักสิตกให้อย่างฉันนี่ เมื่อแล้วบัดนี้พู เออฝนเมื่อจะแช่เลย เก็บเก็บเก็บไปไปเก็บ
มาเด้อ สองถ้วยสิบห้าสองถ้วยสิบห้าเด้อ
ยังหน่อยนึงยังหน่อยนึง
ตัวดินขายถือเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เอาไผเด้เราสิมาตัดมาเฮาเลยเนาะ
สิบห้าพันกีบสิบห้าพันกีบ
ห้าพันสองมัดนะ
สี่อย่างนี่สิบห้าพัน
เบิดนี่สิบห้าพันกีบเอาเลย
เอ้ยเอาเลยเฮ็ดหยัง
ฮะ
เอ้ยเอาสลัดห้าพันนี่สองมัด
เออเอาไปเอาไปแถมมังหุงให้พร้อมนี่เอา
บ่มาคุ้งเอ้ย
ห่านบ่เอาบ่เอาเลยใช้ธงให้เรา
ซอยนี่
<laughs> เออ โอ้มื้อนี้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยมานั่นแหล้ว
เอ อ เต็มที่เพิ่นว่าเพิ่นแก้หกโตเพิ่นว่า
เออเต็มที่
เออแสดงว่าคนเวียดบ่บ่มักบ่ได้มังหุงนี่เนาะ
ตำกับมีหมูบ่มีหมู
เออมากล้วยได้ครับมากล้วยได้ เออเมื่อกี้ ได้แล้วได้ผู้ซ้ำท้ายแล้วสพี่น้องเนาะ
ยังอีกสองอย่าง
เอ อคือคือสิเป็นเพิ่นนี่แหละ
ซื้อมาขายบ่ของเพื่อน อ่าพักน้ำเพื่อนแล้วก็อันนี้ก็น้ำเพื่อนมาแหละแถวเพื่อนมาเก็บมาขายตรงนี้นะ
อ่าพักเพื่อนเอง อ่าอ่า มามามีตู้บ่ต้องยิ้มนะ มาพี่นะ
ซื้อกล้วยแถมมังหงในตู้
มา ซื้อกล้วยแถมบังฮงนี่ เออมี
ค่ะ
ตอนแรกกับบังฮงให้สามีหน้าเมื่อต่ำใช่ยันเพิ่นมามี
ให้คนรู้
มามามาห้าพันกีบห้าพันกีบ มากล้วย เออมีอะไรไป เออ อีกแล้ว ยังได้บัตรคือบ่เห็นคน เอามาให้สามีหน้าแล้ว
ลืมผักขะแยะคนสั่งผักขะแยะข่อยลืมเอามาให้เลย
เออ ใคร เออดูใส่คือบ่ได้ยิน
เพื่อนเพื่อนผู้
อืมอ่ะ
ไปเดี๋ยว ขายขายเด้อขายให้เบิดเด้อกล้วยวีเดียวมันเด้อ ขายมาเบิดบ่ต้องเมื่อแล้วเจ้า เอามาหุงไผ่ซามินาเอาไปตำเนาะพี่น้อง
เครื่องนี่นะ
ป๊าด
ใส่ไป
หมักลำไยเพิ่นบักหลายหมื่นเบิดเนาะ
เอาเขาจอดหมักลำไยหมดเลยเด้ ใส่อันนี้ก็ทอดทอดกัน
คนหาย
เลเดอร์เลเดอร์
เอา
<laughs> เอามาให้ไว้ให้ตำ
มานางมา
อ๋อไว้ให้ตำไว้ให้ตำ
บ่สิให้มันเอาเอาคงสลดัเลย
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ
โดยเพราะว่า
คะแนนว่าอันนั้นแหละ
ลืมมาพักขะแหยมาให้เดี๋ยวมื้อนี้เอามาหุงไปตำก่อนมื้อหน้าสิเอาผักขะแหยมาให้ เพิ่นจะแกงหน่อไม้เนาะ
เอาเพื่อน
เออ ตื้มไปแล้วเออนั่นแหละ
<laughs> เก็บเก็บข้าวเก็บของมาเนาะโอเคยังมาก
เบิดบ่เบิดบ่
ยังมากล้วยวีเดียวนะเดี๋ยวไปเล่ก่อนเด้อ
ตลาดจีน
ยังมากล้วยวีเดียว เล่เป็นเล่นะ
เอาแล้วจะไม่ก็ได้
ไปทางเฮือนอีแหลมหูมืด
เนาะเบิ่งพอเพิ่นกระเต็กมังลำไยจะเป็นหมื่นนี่น่ะ
เท่เท่ บ่ยามมาจักเนาะ
ลำไยเด้
เออ
เออยามมาจักว่า
อลำไยเด้อยังน้อยหนึ่งเด้อ
<laughs>
มาตั้มแม่แน่มาซ้ำแม่แน่โลห้าพันโลห้าพัน
เอามาจากหมื่นพอมานี่เอามาจากหมื่นมานี่
ฮะ หมื่น
โอ้สิบหมื่นเหลือสำนี่พี่น้องบ่ฮอดหมื่น ขายดีขนาดเนาะ
มือวันเอา
ไทยเล่ไทยเล่
เล่พ่อ
น้อยต่อเนาะ
บ้านของน้อยบ้านของน้อย
เกลือได้ เจ้าสิไป ทางเนี้ย
บ่งามงาม
ทางเนี้ย บ่ยากได้แม่ <laughs> เอ้ยมันบ่อยากให้ไปนะ
มีห้าพันมีห้าพัน
เอาแม่วีห้าพันนี่นะ
มีสามพันก็ขายมาไว้
เนี่ยก็บ่แท้เอ้ยบ่ขายดีแท้มาห้าบาทอะไรนี่
ยังว่ะ
มาเด้อวีห้าพันเด้ออีพ่อไปอยากกินน้ำเข่าววะนี่
เอาไปมาวีมีสามพันวันนี้มามา
<laughs> เจ้าไปเจ้ามาเจ้าให้เพิ่นผู้ใกล้ได้ปะ
ยังมีอยู่
<laughs> คักแหน่ดีเนาะพี่น้องเอ้ยเอาจนเกลี้ยงจนเคาะนะจึงเมื่อจริงกับบ่เคาะดอกยังขาไก่เพราะว่าทอดบ่ทันพ้นตก ทอดบ่ทันเบิดซ้ำพ้นตกก่อน
ยังคือสิเบิดอยู่
แม่นฉันกับเบิดคือกัน
เพิ่นเห็น
ขาไก่สี่โลอะ ไปไปทางไหนวะ
ไปไปพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวมาต้าเก็บ
เนาะ เก็บโต๊ะมากัน
เพิ่นว่า
นะเคย
เพื่อกินนะ
กล้วยวีเดียวอีนะ <laughs> ยุนหาขายกล้วยวีเดียวเลย
แต่ยังของข้าวหนึ่งอย่างนี้
ไปสหก็จะได้เก็บเมื่อกันแล้วเนาะ
เอาไว้พอเบอร์
ตลาดห้างตลาดวายมาแล้ว มีแต่
โอ้โหมันเพิ่น
มือหนาพุ่นละ
มันเพิ่นนี่ครับหมื่นนั่นแหละเนาะมันเนาะ
ยังไข่ได้ข้าวอ่อน
บัด ไป
ว่าโอ้
อ่อนไปดิกิน
เอ อ
<laughs> หมากน่าได้ใช่ไหมนี่
สิบห้า
อืม
จะประเภทเมื่อย่าง นี่ห้าพันกีบห้าพันกีบ
ไปที่ซ้ำท้ายเฮานี่
เพิ่นก็มาขายบาทนี้ก็พอ
ทั้งขายทั้งซื้อวะ
หอยเน่
เว้ยเว้ยหาดักไปเถ่าน้ำมันนี่แหละ หาดักไปเถ่าน้ำมันนี่วะเรือมากล้วย
บ่ให้ผ่านเด้อบ่ให้ผ่านเด้อถ้าบ่บ่ผ่านนั้นมีเดียวนี่
ซ้ำท้ายให้เฮานะแม่ไปเถ่านี่
เดียวก็ยังเจ้า
เอ้า
เอาสองพันสามพัน
วีห้าพัน
สิรุดให้บ่ต้องต่อรุดให้เองเลย
จาก วีห้าพันได้ไหม
สามพัน
โอ้
เออได้แล้วได้แล้วได้ผู้ช้ำแล้ว
เออไปจะเอา จากจากสิบพันเหลือสามพันเอา ลดสุดๆจะได้บนเบิด
รุดอย่างเดียว บ่ขายแต่แม่ค้าก็บ่ค้าว่าอยู่
เลเป็นเลเนาะมื้อนี้
อ่า
โอเคขอบใจหลายๆผู้ซ้ำท้ายให้เนาะคือไปตู้เพิ่น <laughs> ถ้าเบิ่งหน้าผู้สุดท้ายแล้วเลยนะ
ไปอ่า เออ เออ อ่าพี่น้องเนาะได้ได้ผู้ซ้ำท้ายแล้วขอบใจละลายด้วยตู้เด้อ
ปิดจ็อบเฮามื้อนี้ เด้อขอบใจหลายๆมื้อหน้าอุดหนุนใหม่แล้วไหมตู้เอ้ย
คักคัก เนาเอ้ยว่าดีเจ้าดี
เลย
โอ้บ่ชื่อเขาก็สิคุบเอาเลย
บ่ซื้อก็สิเอิ้นดึงเขาห้านอยู่ดีแล้วค่อยไปติ ไปเนาะเฮาก็เก็บโต๊ะเก็บตังเมื่อ
เดี๋ยวรถมานี่แหล้วบัดนี้
แม่น
อ่าเอารถก่อน
ไปเก็บของเมื่อบัดนี้ <laughs> ต่อพอมันก็หมดคักหมดแน่หมดทุกอย่างขายดีขนาดเนาะ มา
คอยแล่นเมื่อนี่
มามาสี่โมงเช้าเนาะพี่น้องสี่ตีสี่ตอนนี้ก็ประมาณอ่าเจ็ดโมงสี่สิบห้าลงกับแปดโมงยังกับ ขายประมาณ เพิ่งเนาะสี่ห้าหกเจ็ดสี่ชั่วโมงพี่เนาะขายสามสี่ชั่วโมงเนาะ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดอะไรจากวีสิบเหลือสามพันนี่ <laughs> เลเป็นเลแล้วพี่น้องทางหน้าเอิญถาม ปะเมื่อแล้วบัดนี้เนาะเขาก็ได้ทางนั้นก็เก็บเขาเก็บของแล้วเนาะ ก็พอได้ขายเนาะพี่น้องส่งมาตลาดนัดแถวเขตนอกเฮาอย่างละหาละสิบไป เน้นขายหมดไว กำไรหน่อยกะยามาเนาะคะแนนไม่ได้กำไรหน่อยกะยา โอ้แม่เฒ่าเพิ่นก็หาพรเมื่อเนาะจะเพิ่นขายยังนะน้ำหวานบ่ซาแต่เก่าเนาะเพิ่นหาบน้ำหวานได้มาขายแบบนะ ขูดโต๊ะซะเด้อ ไปเก็บของก่อนเนาะพี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเนาะเก็บเบิดคู่คนบาทนี้ไป ได้เวลาได้เวลา อ่าทุเนาะถือว่า อ่าถ้าว่าฝนบ่ตกนี่ถือว่า
เกลี้ยงหมดนะ
เกลี้ยงเบิดพี่น้องเนาะ
เหลือแต่ไก่ดิบวันนี้
อ่า
<laughs> บ่ทอดบ่ทันฝนตกก่อน
แม่ กะยัง
เฮาผัดบ่มีห่มอยู่
กะยังอีกมือหนึ่งสองมือพี่น้องเนาะก็ได้ละ
ทางบ่จิตเพิ่นได้ต้นยังมานำ
ต้นบอนด่างบอนดีเพิ่น
<laughs> ไปเอานมผู้ใด
อย่างนี้ชาวมีนาว่าเอามือปลูกก่อน
อืมก็เอนอาหาร
อืม
เอิ้นสับ
ไป ไปเออาหารเพิ่น
เลเป็นเลเนาะหมดทุกอย่างไปกะ
เออ โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นนั่นกันนี่เต็นเพิ่น
เต็น ยังเต็น
เออได้บ่ได้บ่สองคนเพิ่น ลืมไปคนไปโต๊ะซอยเพิ่นเมื่อกี้
อืม
อยากได้แบบของเพิ่นน่ะเนาะ
จักเท่าไรเนาะ
ไปถามว่าจิตเพิ่นสิเพิ่นชื่ออะไรวะ
โอ้ได้แบบเพิ่นก็สบายแล้วเนาะ
คือว่าล้านหนึ่งบ่
เพราะว่าช่วงนี้ยามฝนมัน
แม่
ยากนี่แหละคันมีเต็นท์ยังว่าฝนหยิบซ้ำนี่นะเฮาทอดก็ต่อก็ได้นี่ผัดเฮาบ่มีแนวกั้งจักดีทอดต่อบ่ได้แล้วน้ำถึกน้ำมันเนาะ
มันง่ายเลยนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งวิธีเพิ่นดู
เด้ก็พับลง
เออ
คล้ายกับเต็นท์บ่แซนหั่นแหละ
คักเดี๋ยว
เอาขนาดมีก็ยังได้คันจ้องเพิ่นได้ค่ะจ้านะพอแห้งนะทอดไก่ของพี่มันต้มไก่เลย
เออง่ายๆเนาะ
กระพับเข้าเห็นนั่นแหละ
เออ แค่นั้น
อืม
<coughs> แล้วก็เอากระสอบเอาเอากระสอบสวมสวมลง
ซบไว้
เออ
เต็นตัวของอันแม่ค้าผลไม้เป็นแห่งใหญ่
ได้อยู่ได้อยู่
แบบว่าได้ยังได้ว่ายืนว่าได้ข้าวอะไรพี่
<laughs> อ
ตารถีเพิ่นออก
ฟ้าไปใช้
บ่รีบบ่รีบเพิ่นว่า
ใจเย็นๆน้อยมื้อหน้าเพิ่นบ่ซื้อซอยได้
แม่ ตอนนี้ก็หาดักบ่แม่นง่าย
<laughs> เออ นั่นเพิ่นก็เอาครีมมาหยังมาขายพร้อมเด้อพุ่น
แม่นขายเครื่องสำอางทางนั้น
อ่า ระยะระยะขายเฮามันมันมันสั้น
สามสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อืมเพราะว่ามีมีแต่ชาวบ้านซื้อกินนะ
บ่แล้วเนาะเฮานี่มาสี่ชั่วโมงแต่ขายแท้ๆประมาณสองชั่วโมงไป
แม่นประมาณนั้นแหละ
ว่าเริ่มจากหกโมงเจ็ดโมงซื่อๆอันซื้อขายกันนะ ประมาณนั้น
แม่น
บายเมื่อโอเคโอเคบ๊ายบาย
ไปไป โอเคโอเค ไปไป
<laughs> มื้อหน้าพบกันใหม่ <laughs> แต่ละคนนะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ไปเมื่อป้าเด้ออ่าอ่า
ทางนี้ก็เก็บมาพี่น้องยังดำสมซ้ำเจ้า ปีกายนี่เขาไปขายทางในเขาขายกับมีมาย่อยเนี่ยก็เลยบ่ค่อยได้ขายปานใด นะลูกตัวซิดหั้นนะ <laughs> ตะแพงซับ
อืมทรงผมเพิ่นผู้ชายบ่หรือผู้หญิง
ผู้หญิงแต่ผมเพิ่นนั่นบ่ทันยาวแฮงส่ำนั้นแหละ
ผู้หญิง เออบ่
<laughs> เออเป็นหวัด
เออปั๊มดูขี้โมก
<laughs> โดนนั่นดูดมูก
ไอ้ตลอดนะรถบ่แซนนี่
ว้าเนาะบ่ได้สมกับทางบ้านเพิ่นได้รถเพิ่นนะเบิ่งแน่นะ
โอ้ยมาเลยใส่แล้วกลางคืนน่ะ ตาตาดเลย
ยังบ่อัน ยังบ่เปิดหนห้านเพิ่นกะ
ยังยังบ่ทันตื่นหรอกครับนี่
เออเมียเพิ่นไปหลอกหอบที่บ่ติ
นี่ รถเพิ่นหาหกอันหกอันจะหกโมงหาเจ็ดโมง
เจ็ดโมง เอาหาน้องพี่น้องเบิ่งในทางนะ โพดโพ
ได้ได้แต่เลขสองกับเลขหนึ่งแหละพี่น้อง
อ้าวระยะห้ากิโลนี่แล่นประมาณชั่วโมงเกือบครึ่งครึ่งชั่วโมงปลายๆเนาะ
ของบ่ได้เหยียบคันเร่งเพิ่นเด้ปล่อยมันไปแต่แต่ตามใจเพราะว่าเพิ่นก็
ปล่อยไปเลยติ
กำลังเฮ็ดทางคอนกรีตอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ายังยังบ่แล้วซี้นะอ่าปีหน้าปีใน
ยังบ่แล้ว
สองสามปีก็สิเที่ยวสำบายดอกบาดนี้ ก็สิชิ่งเอาแหละ แต่ว่า
วันเสาร์ไปบ้านน้อยต่อเนาะ
อืม แต่ว่าจักอ่า จั่งใดเบิ่ง วันประหัส มีวันประหัสกับวันค้านเนาะเอ
วันคานพฤหัสเสาร์อาทิตย์หนึ่งสามมื้อมีตลาดนัดให้ลงที่ใกล้นะ
อ อ่า อ่า ว่าถ้า ถ้าอัน มีคู่มือคู่มือหลายเลยก็คนน่ะสิบ่ซื้อพี่น้องเนาะ
แม่นต้องบ้าหั้นแหละคือมื้อนี้วันพฤหัสนี่คนก็บ่ค่อยลงหลายคือบ่จิตเว้าแล้วมื้อนี้ขายก็บ่ปานใดเพราะว่าวันคานเขาเจ้าซื้อหลายแล้วเด้คนลงหลายวันคานมันบาหลายมื้อแม่นนี่เพิ่นบามื้อเดียว
อ่า อ่า หาเงินนำก็บ่ทันแหล้วเนาะ นี่แค่แน่ให้โอกาสหาเงินนำแน่เด้อเฮ้ย
แม่นมันเป็นบ้านเดียวเด้คันบ้านอื่นก็บ่ติแบบมีทิศละเทื่อหั้นนะ
อ่า
อันนี้ผัดทิศหนึ่งสองเทื่อผัดใกล้ๆกันซะ
สิบสองเทื่ออันยาทายามแรกนี่แฮ่งง่ายเลยพี่น้องเนาะโคกน้อยโคกใหญ่ลวงหากันเพราะว่ามันมันทางทาหอเด้
แม่น เที่ยวง่าย
อันนี้มันได้โคกอู้โคก
โคกไกลอยู่
มันยัง ได้โคกไกล
ทางผัดยากแหน่
แม่นแม่น
ตื่นแต่เช้าเอาหั้นแหละ
เอาโอเคสันพี่น้องเนาะจังใดก็คือจะได้จบคลิปก่อนว่าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี หรือว่าชาวบ้านพี่น้องเนาะที่ซื้อซอยอุดหนุนเบิดพี่น้องยังตัวที่บ่ได้เอาออกวางขายคือขาไก่ดิบ
<laughs> ไก่บ่ทันทอด
มันฝนตก อ่า
ทอดบ่ทัน
ทอดทอดบ่ทันตัวทอดเบิดตัวทอดกับเพิ่นกับเมาเบิดอยู่พี่น้องเนาะ
เลย
อ่าเป็นกล้วยหมากลำไยเป็นผักหญ้าคาหุ่นอ่าลุดในกันอึกทึกนึกน้องเฮ็ดจังได๋ฉันเพราะว่า
แม่นเน้นขายเบิดกำไรหน่อยบ่เป็นหยังเนาะดีกว่าเอาของเมือแต่บ่ได้ขายกำไรบ่ได้
อ่าบางอย่าง อ่าบางอย่างเฮาก็บ่ได้ซื้อสินะเฮาเฮาบ่ได้ซื้อมาเฮาปลูกเองอย่างเช่นผักเนาะเฮาก็เออขายให้ได้คือกันกับกล้วยนะกล้วยก็
แม่น โดย ลดให้ได้
มันของน้ำเฮือน้ำซานเราเองสินะพอรุดก็รุดไป
ขนาดลำไยที่ซื้อมายังลด
แม่นลำไยก็
<laughs> เพิ่นพาขายส่ำนั้นก็ขายแล้วเนาะคันซั้นเพิ่นย้านขายบ่ออกวะ
ลำไยก็ ได้บ่หลายดอกพี่น้องเนาะอะไรได้สี่ห้าสิบพันก็เอาสินะได้ใช่
แม่น เก็บได้เก็บดอยมาแล้ว
รุดรุดกันไป
กำไรห้าสิบ
แต่ว่าเฮาเอาเมื่อ
สิบพันห้าพัน
ล่นอีกพอพูด
แม่น
แต่พอขายเลยเด้อเดี๋ยวพี่น้องเนาะฮูบแล้วกัน
<laughs> แต่ม่วนนำเพิ่นเนาะเพิ่นละหมดก่อนหมู่เพราะเพิ่นเลก่อนหมู่ว่า
อ่า เปิดเบิดคนหมู่แล้ว
ต่อมาจึงทางรถฮุนไดทางนคร
อืม
ลำไยหลายเจ้าพระเจ้าหนึ่งตั้งว่าสิบกว่าหมื่นขึ้นไปเนาะเฮามีแต่สามสิบสองหมื่นหนึ่งนะ
แม่ ของบอต้า อ่าของบอต้าสองหมื่น
แม่น
สองหมื่นน้อยๆนี่แหละว่าสี่สิบโลเด้
แม่นเพราะว่าเฮาขายทางเรือนนำเลยเด้
อ่าแต่ อืมขายอยู่เฮือนหาหาบ่เมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ห้าโลแล้วก็สั่งอีกมื้อเช้านี้ห้าโลพอดีเป็นสิบโลขายอยู่เรือนนะ
หาโลเนาะ อ่าห้าโล สิบโล อ่าพอดีโตอยู่เฮือนนะพอดีกำไรเพิ่นนะ
แม่น
อ่ากำไร
บ่แหละอยู่เรือนและต้นทุน
ฮะ เออต้นทุนนะ
กำไรอยู่นี่หมด
อ่าต้นทุนเพราะว่าสิบโลเด้สิบโลแสนเด้แต่เนาะ
แล้วก็หมากตัวที่หล่นน่ะก็จากทงอันหาเอ้ยทงสิบก็หาเรือนก็อันนั้นก็เบิดคือกันเนาะไอ้ที่หล่นน่ะก็นึกว่าสิบ่ได้ขาย
เออ เรามากินโอ้แซ่บแซ่บเราเนาะ
แม่นลำไยน่ะ
อ่ามาซื้ออีกสามถุงแล้วละเหมาผู้เดียว
เหมาผู้เดียว <laughs> บ่ต้องยากกันถือกลางมาแล้ววะแต่เต็มโลในอันล้วนเลยเนาะ
ถ้าเบิ่งมันโคกน้อยพี่น้องเนาะว่าสิแนวนี้บ่ลองเบิ่ง
แม่น วันเสาร์แต่ว่าสิเป็นตอนแลงเนาะตอนนั้นมีเวลาเตรียมเครื่องหลายอยู่อันนี้ผัดเวลามันจ้อผัดตื่นแต่ดึกแต่เช้าก็ยังบ่อยากทัน
เออ ไปอยู่ อาจอ อ่าโอเคสันพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
โดยขอบมกขอบใจหลายๆเนาะสบายดี